เมื่อไหร่จะหายวะเนี่ย มาแล้วพี่ Skibidi Toilet ได้ข่าวว่าไปเติมแล้วดิโอ้โห
มาแล้วพี่64 65มาแล้ว2ตอนแล้ว
ตอนแรกบอกไว้3ตอนแต่ว่าเห็นว่าตอนมันยาวขึ้นมันต้องยาวขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะว่าตอนเก่าที่เราดูมันก็เริ่มนานขึ้นแล้วกูเริ่มสังเกตแล้วหลังๆเริ่มนานนะเริ่มแปลกๆแม่งๆแสดงว่าต้องมีสงครามใหญ่แน่นอนใช่ไหมน้องๆหนูๆดูหน้าปกดิเนี่ยไหมหน้าปกนี่บ่งบอกเลยว่าซัดกันแน่ไอตัวแดงกับไอตัวฟ้าไงที่มันแบบลอยไปอะตอนที่แล้ว63อะไปพักชมเกมที่น่าสนใจสักครู่นะจ๊ะ
Arena Breakout พร้อมที่เลือกภารกิจใหม่หรือยังล่ะทหารใหม่ Arena Breakout เป็นเกม FPS เชิงยุทธวิธียุคใหม่ที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสมจริงและเป็นเกมแนวยิงปล้นถอนกำลังเกมแรกที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของการจำลองสงครามบนมือถือกำจัดศัตรู <laughs> และก็ปล้นตังและก็หนีออกมาซะ
เพื่อเอาชีวิตรอดยังไงล่ะกับสโลแกนที่มีชื่อว่า
Shoot and Loot ยิงและปล้นเกม FPS เชิงกลยุทธ์ระดับ Next Gen บนมือถือ
แถมยังมีสุดยอดการผลิตปืนสามารถสร้างและปรับแต่งปืนได้อย่างตามใจชอบอย่างเป็นอิสระมากๆปืนแต่ละกระบอกในเกมเนี่ยออกแบบให้เหมือนจริงทั้งรูปลักษณ์และวิธีการยิงและการปรับแต่งสามารถเลือกและจับคู่ได้กว่า 700 แบบนำรูปแบบที่คุณเลือกไปใช้อาวุธได้มากกว่า 10 สล็อตเพื่อสร้างอาวุธที่เหมาะสมกับตัวเอง
มากที่สุดการใช้ปืนที่สมจริงการ render แบบ Dynamic Real Time เพื่อให้ได้เอฟเฟกต์แสงและเงาที่สมจริงด้วยเทคโนโลยี Volumetric Cloud และเอฟเฟกต์เสียงมากกว่า 1,200 รายการทำให้ผู้เล่นดื่มด่ำไปกับภาพและเสียงคุณภาพระดับคอนโซลบนมือถือรูปแบบการเล่นที่ยืดหยุ่นอิสระลอบฆ่าศัตรูทั้งหมดหรือเลือกที่จะหลบกระสุนทั้งหมดเพื่อเน้นการเอาชีวิตรอดผู้เล่นมีเสรีที่จะเลือกวิธีในการเล่นตามที่ต้องการการต่อสู้หนีเอาตัวรอดออกมาเพื่อขายของเน้นความรวยก็ยอมได้
ในเกม PUBG เนี่ยเป็นเกมที่เก่าแล้วส่วน Arena Breakout
เนี่ยเป็นเกม FPS ใหม่อยากรวยในข้ามคืนไหมมาเล่น Arena Breakout ให้คุณได้สัมผัสกับความตื่นเต้นในการเริ่มต้นใหม่
ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS มันลงสนามกันตอนนี้เลย ลิงก์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะเจอกันทหาร
เอาละเหล่าทารกทั้งหลาย
64 64กูว่ามึงดูกันเยอะแล้วแต่กูยังไม่ได้ดูเลยแต่ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย โอ้แม่งจอดำเลย ระเบิดตูม กำลังแบบโดนบุกไงอุ้ยนี่มาแล้วอ่ะ จีโอ้โหไม่มีเครื่องใหม่มา ดูดแล้วก็ ใช้เลื่อยตัด นี่ไงซัดกันแล้วอ้าววะ แม่งไอ้นี่ทุบเลยอ่ะ เอาว่ะเชี่ยแม่งยืนแอคเลยสองตัว เอาไอ้นี่หนี ปล่อยนี่ตัวเดียว อุ้ยบาเลีย โอ้นี่มันแทงไอ้นี่เขาหลังแล้ว อะไรไปไหนอะไอ้นั่นน่ะ อ้าว เฮ้ย เอาไว้ระเบิด ไอ้เชี่ยนึกว่าหนีเป็นระเบิด เนี่ยเสียสละว่ะ เอาแล้วมึงตายไหมน่ะ โอ้ยระเบิดโคตรแรงเอาไม่เป็นไรกูว่านะระเบิดแม่งกากไป อันนี้อะไรวะเนี่ย มีโผล่ข้างหลัง <laughs> อุ้ย ช่วยเลยยกนิ้วไว้ก่อน เฮ้ยบอตองยานู่นเห็นหรือเปล่าไอเห็นบ่มันอยู่นู่น อ๋อมันหนี โอ้โหยังมีเหลี่ยมว่ะทิ้งระเบิดมีปล่อยระเบิดเลยนะเดี๋ยวนี้แม่งเริ่มฉลาดแล้วว่ะไอหัวโถส้วม IQ เริ่มเยอะไงสงสัยแบบคนเข้าห้องน้ำเยอะเลยแบบได้สารอาหารทุยพูดถึงอะไรวะเนี่ยตามคาดน้องๆประจันหน้ากันบวกกันยกแรกวางระเบิดเอาไว้แต่ดูเหมือนจะแข็งเกินนะเหมือนเกาะแม่งแข็งมากเลยทำอะไรตัวฟ้าไม่ได้นะแล้วก็มีตัวแดงด้วยกูบอกแล้วว่ามันน่าจะสู้กันยากอ่ะไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ฝั่งโถส้วมน่าจะเหนื่อย เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีใครมาช่วยไอ้ตัวไอ้ที่มันฉีดไฟป่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันมาทิ้งระเบิดแล้วมันก็หนีไปนะตอน65เลยแล้วก็เหมือนจะมีพักมั้งเพราะว่าเหมือนขึ้นลงออมานะช่องหลังอะอย่างเงี้ย Skibidi Toilet <laughs> มาสงครามมันดูเดือดไอ้นั่นต้องตามอะ ยกมือแล้วว่ะโดนเสียบเฮ้ยมีตำรวจ <laughs> ตำรวจโถส้วมโอ้ โดนจับ อ้าวเฮ้ยมีขายาวด้วย โอ้ย โอ้ย หัวหน้ามาเอง เอาวะ ไอตัวเลเซอร์มารายงานเหรอวะมาแอคอะผมรอมันมาให้แล้วครับมันมาแล้วนี่ เราว่าเยี่ยสงครามใหญ่ เอาเฮ้ย เอาไม่โดนหนีเอา อ้าว เฮ้ย ฮะ อ้าว อ้าว อ้าวจนกูต้องหยุดเลยอ่ะ อ้าว ชิปหานแล้วทำไงดีวะเนี่ยหายตัวไม่ได้ด้วยอ่ะ โดนเหลี่ยมเหรอวะเนี่ยโอ้โหแย่เลยมึง อ้าวแล้วกูคนเดียวเลยแม่งโกรธเลยว่ะ โอ้ยสู้คนเดียวอ่ะมันสู้ได้ไงอ่ะ เรียบร้อย 2-1 แบบนี้ ไม่น่ารอดว่ะ ยิง กูยังไปวิโอ้ตึง แม่งใช้เสียงสู้อ้าวเฮ้ย โอ้ยหุยไม่ยอม เฮ้ยดึงไม่ มันดึงไม่ขึ้นดึงไม่เข้า ไม่เข้าไปในตัวส้วมไอ้นี่ โอ้แม่งโดนคอนทุบยังหนัก ยังไม่รอดแน่เลย ต่อยโอ้ ตายไม่รอดโอ้ยมันยังสู้อยู่เว้ย โอ้แล้วมันดึงชักโครกแบบเอาไม่ลงอ่ะ กูโดนทิ่มตายไม่รอดแล้วว่ะไฟเผาอ่ะ ตายยัง อ๋อ มองเลย เอาเฮ้ย เอาตัวปลอม เฮ้ย ตัวปลอมอ่ะ มันมีหน้า <coughs> จริงหรือ โอ้ แย่เลย ไอ้ฟ้ารอดไหมเนี่ยโดนทิ้งระเบิด อุ้ยไม่เป็นไรเว้ยอุ้ยแต่เสียหายอยู่อะโอ้โหแม่งพังเลย ไอ้เชี่ย ยังยกนิ้วอยู่ <laughs> ยังไหวอยู่เพื่อน อ้าว ทำนิ้วลงแบบนี้ เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะ ไอ้เชี่ย ขนลุกเลย ว้าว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 เฮ้ยนี่มันตัวปลอมเหรอ เฮ้ยมันตัวปลอมเหรอวะเนี่ยทางเงี้ยเริ่มงงแล้วว่ะ ทำไมมันมีไอ้ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าวะเหมือนเราเคยเห็นแบบไอ้ตัวที่มันมีแสงยิงแสงได้ แสดงว่านี่ตัวปลอมเหรอวะเนี่ยมันตัวเหลี่ยมเหรอวะแต่แม่งไททันยักษ์จะตานนะเมื่อกี้เนี้ยไม่ไหวแล้วต้องกลับไปซ่อมแน่เลยโหแล้วนี่ไอตัวนั้นยังไม่บวกด้วยเลยเนี่ยไอตัวด็อกเตอร์มันหนีอ่ะดูดิไอกูขอดูอีกรอบนะ งง เนี่ย มันล่อมาใช่ป่ะมันไอพวกเอานี่เอาพวกนี้มานะ นี่มันก็ยิ้มแล้วแล้วมันหนีไปเฮ้ยหนีมันไหน เอ้ยกูไปแล้วอ่ะเพื่อน ไอ้ดิ นายเป็นคนปั่นเลยฮะ กูคนเดียวเหรอ โอ้แต่แม่งสู้ตายแล้ววะเหี้ย แม่งโมโหเหี้ยดูดิมันยิงแสงเนี่ยเห็นไหม แล้วแม่งเอาชักโครกอะดึงมันไม่ลงด้วย โอ้แม่งก็หมาแล้วเนี่ย มันตัวปลอมมาว่าอย่างเงี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวปลอมนะไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็มีสิทธิ์ที่เป็นตัวจริงมันเพราะมันเนี่ยใช้ชักโครกดึงไม่ลง แม่งดูเลยอะนี่โดนทุบไงโดนทุบไงมันลอยไม่ได้แล้วพัง ทุบอีกทีหนึ่ง แล้วก็โดนต่อยเข้าไป โดนต่อย นี่ไงเสียบเลยโดนมีเสียบ ตอนโดนไฟเผาไว้บ้าเนี่ย คือปกติอะแต่เวลาแบบมันโดนไฟเผาอะถ้ามันเป็นตัวจริงอะ มันจะไม่มีแบบเหมือนอันนี้มันเหมือนมันใส่หน้ากากอะอันเนี้ย โดนเหลี่ยมอะไททันอะ พอเนี่ยดูนะเนี่ยพอมันโดนเผาเห็นปะเนี่ยเห็นไหมมันกลายเป็นว่ามันมีตัวอะไรไม่รู้ใส่ไอตัวนี้แทนอะตัวปลอมมันดิ เนี่ยเห็นไหมคือปกติอะถ้าเกิดมัน สมมติเป็นตัวใหญ่อะที่ถ้าเราดูนะที่เราดูผ่านๆมาใช่ป่ะมันโดนฆ่าคือจบเลยนะมันจะไม่มีแบบเป็นอย่างเงี้ยว่าเนี่ยตัวปลอม มันเป็นตัวปลอมเว้ย แล้วมันก็ทิ้งระเบิดลงมาเนี่ยเอ๊ะระเบิดอยู่ข้างบนเว้ยเพื่อน นี่ซ้อนแผนอีกทีหนึ่ง โอ้โห แม่งโคตรเหลี่ยมเลยอะแสดงว่ามันหลอกคนดูหรือเปล่าวะตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่มันแกล้งทะเลาะกันนะทำให้คนดูแบบเข้าใจผิดไงคิดว่าแบบไอ้นี่แหละตัวจริงที่ไหนได้แม่งตัวปลอมเหรอวะใครรู้พิมพ์บอกกูเลยกูไม่รู้นะแต่กูว่ามันน่าจะเป็นตัวปลอมว่ะแต่แม่งพังเลยไอ้ไททันฟ้าโดนเหลี่ยมเรียบร้อย คือมันต้องแยกอะถูกแล้วเว้ยเพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันเก่งเกินไงนึกออกไหมถ้าเราตามดูอะมันเก่งเกินไปเวลามันอยู่คู่กันต้องให้ไอ้เนี่ยพัง ไม่งั้นตัวอื่นไม่มีบทนะไอ้นี่ กูแย่แล้วว่ะเพื่อน กูไม่ไหวแล้วเอาละครับ แหมหมัดนี้ของ Skibidi Toilet ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ดูน้องๆหนูๆพี่บอกเลยว่าเราใจ โดนทิ้งระเบิดเข้าไปไททันฟ้าล่วงเดี๋ยวแม่งอาจจะโผล่มา ไอ้แก๊งทีวีดีไม่ดีนะหลังจากตอนนี้ไททันทีวีแม่งกลับมาเชื่อกูป่ะ <laughs> เฮียเป็นตัวเป็นตายอีกแล้วพี่นอนพี่ไม่แน่นะน้องๆ เชื่อพี่ใช่ป่ะ ไอตอนที่66เนี่ยพี่บอกเลย มีสิทธิ์ที่ไอไททันทีวีจะกลับมาแล้วกลับมาซัดไอพวกเนี้ยแล้วก็มีสิทธิ์ที่ไอตัวจริงจะมาเว้ยไอนี่แม่งตัวปลอมเฮ้ยนี่ไงรูปมันขึ้นมาพอดีเลยเนี่ย มันตัวปลอมนะหาแล้วตัวจริงมันอยู่ไหนวะเราใจครับรอลง Netflix เลยจบประมาณนี้นะสำหรับตอนที่65ล่าสุดแล้วแต่ว่า66น่าจะมีแบบไอ้ไททันทีวีโผล่มาเนี่ยเชื่อผมนะถ้าไม่โดน Skibidi ไอ้ด็อกเตอร์มาเก็บงานก็มีไททันทีวีต้องมาช่วยไม่งั้นมึงเจ๊งแน่เลยเนี่ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับสำหรับ SkibidiToilet สงครามโถส้วมกับมหา TV man กล้องทั้งหลาย TV Girl อะไรไม่รู้มั่วไปหมดเลยยังไม่จบนะครับน้องๆหนูๆเอาไว้มาตามดูต่อกันได้นะครับแล้วก็มีทฤษฎีตอนที่66ก็สรุปไปแล้วนะตามนั้นเลยนะน้องๆก็ลองไปวิเคราะห์แล้วลองไปพิมพ์กันดูลองไปเดาๆดูสิอาจจะอีกประมาณสัก 3-4 วันนะเดี๋ยวตอน66มาแน่นอนเลยเตรียมไปรอดูได้ว่าเร้าใจขนาดไหนเป็นไปตามที่เราคิดกันเอาไว้หรือเปล่าคลิปนี้ใครมาดูจนจบแล้วหลงเข้ามาดูยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ได้ละกันในคลิปแรกกดติดตามกันเอาไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปนอนแล้วชุดนอนพร้อม <coughs> ไออยู่ไงเพิ่งป่วยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปนอนแล้วรีบไปนอนแล้วหายไวนะพวกเราใครที่ป่วยอยู่ กูได้ตอนนี้ <coughs> ไม่หายสักที